ครับผมพี่แจ็คนะครับ สุริโยธิราชเนาะ ก็เป็นครูพละศึกษาของโรงเรียนนานาชาตินครพายัพครับผม ในส่วนของพละศึกษาเนี่ย กีฬาที่เอามาใช้ในการเรียนการสอนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะแบ่งเป็นช่วงชั้นนะครับเนาะแบ่งเป็นช่วงชั้นก็ไล่ตั้งแต่ในเรื่องของส่วนของอนุบาลนะครับอนุบาลหรือ ECC เนี่ย แล้วก็ อีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงของเด็กประถมนะครับแล้วก็แบ่งเป็นช่วงของมัธยม ซึ่ง กีฬาที่เอามาใช้ในเรื่องของการเรียนการสอนเนี่ย ส่วนใหญ่ จะอิงนะครับจะอิงไป ในส่วนของ การแข่งขันของโรงเรียนนานาชาติในจังหวัดเชียงใหม่เราเนี่ยว่าในแต่ละซีซั่นในแต่ละเทอมเนี่ย แข่งขันกีฬาชนิดใดปีที่แล้วหรือเทอมที่แล้วเนี่ย ว่าด้วยเรื่องของการแข่งขันว่ายน้ำซึ่ง ก็จะเป็นการแข่งขันว่ายน้ำของ CMAC ทั้งหมดของโรงเรียนนานาชาติในจังหวัดเชียงใหม่ ดังนั้นเวลาการเรียนการสอนเราก็เน้นในเรื่อง พี่แนะนำในเรื่องของเด็กประถมเนาะ ก็สอน เอากีฬาว่ายน้ำ ในเทอมนั้นก็คือเอากีฬาว่ายน้ำมาเป็นแกนหลักในเรื่องของกีฬาที่เอามาใช้ในการเรียนการสอนเพื่อ เรียนสอนในคลาสแล้วก็ ฝึกซ้อมแล้วก็นำไปแข่งขันด้วย นอกจากในเทอมนั้นที่จะสอน ว่ายน้ำแล้วเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของกิจกรรมอื่นๆเข้ามาควบคู่ด้วยนะครับอย่างเช่นถ้ามี นอกจากว่ายน้ำถ้ามันยังมีในส่วนของช่วงชั้นที่มีการแข่งขันฟุตบอล ก็จะเอาทักษะเทคนิคของฟุตบอลเข้ามาเสริม ดังนั้นก็คือแต่ละชนิดกีฬาในแต่ละเทอมเนี่ย ก็จะดูว่า มีการแข่งขันกีฬาชนิดใดบ้างแล้วก็เอาเข้ามา อยู่ในกระบวนการเรียนการสอน ก็ หลักๆเลยมันก็จะมีว่ายน้ำนะครับฟุตบอล วอลเลย์บอล นะครับ บาสเกตบอล อันนี้คือกีฬาหลักเนาะ ประมาณนี้ซึ่ง ที่มันเสริมมามันก็จะเป็นพวก ฟุตซอล หรือแม้กระทั่งในเรื่องของ Track and Field นะครับ Track and Field หรือแม้แต่ในเรื่องของ Cross Country ซึ่งจะเป็นอีเวนต์ต่างหากเพิ่มเข้ามา ในเรื่องของการเรียนการสอน ไม่ค่อยมี ปัญหาจะมีส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นในเรื่องของเด็กที่เข้ามาเนี่ยบางทีจะเข้ามากลางคัน หมายความว่าอย่างเช่น ไม่ได้สตาร์ทพร้อมกันเนาะไม่ได้เริ่มพร้อมกันดังนั้นทักษะหรือเทคนิคอะไรพวกเนี้ยจะตามไม่ทันเพื่อน เราก็ต้องพยายามกลับมาแล้วก็ค่อยๆค่อยๆค่อยเหมือนกับพิเศษให้เขาหน่อย ในเรื่องของทักษะหรือกระบวนการเรียนการสอนหรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของ กฎหรือกติกาต่างๆที่จะอยู่ร่วมกันกับเด็กเดิมเนี่ยประมาณนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเล็กน้อยประมาณนี้เอง